เจ้ามันคนหลอกลวงไร้มารยาท หืม เจ้า ปล่อยมือนะ นี่มันของข้า หากไม่ม้วนกลับไป ตาแก่งมงายนั่นต้องโมโหแน่ๆ นี่ ข้าบอกเจ้าเลยนะ ด้ายแดงนี่ เจ้าอาวาสฮุยกวางให้ข้าม้วนเก็บ ถ้าเจ้าไม่เอามาให้ข้า เท่ากับว่าเจ้ากำลังดูหมิ่นเทพเจ้า จะถูกสวรรค์ประณาม เอามาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าอยากอยู่ในอ้อมกอดข้างั้นหรือ ใครไปอยู่ในอ้อมกอดของเจ้า เจ้าเป็นถึงท่านอ๋องมาแย่งด้ายกับผู้หญิง หากมีข่าวลือออกไปไม่กลัวคนหัวเราะเยาะหรือไง ด้ายแดงเส้นนี้เจ้าอาวาสฮุ่ยกวงให้ข้าเก็บ อะไรนะ ได้ พวกเรารวมหัวกันใช้ด้ายแดงเพื่อจับข้า ข้าไม่เอาแล้ว คิดจะจัดการเรื่องงานแต่งของข้างั้นหรือ ฝันไปเถอะ ฮึ น่าสนใจดีนี่ ข้าไม่ให้เจ้าทำสำเร็จหรอก ถ้าฉันไม่เอาด้ายแดงกลับไป ตาแก่นั่นก็ต้องถามฉัน ฉันก็ต้องตกหลุมพรางเขา ผู้หญิงคนนี้เป็นบ้าหรือไง เส้นด้ายติดร่องฟันแล้ว อะไรเนี่ย เจ้ามีกรรไกรหรือไม่ นางกำลังคิดอะไรอยู่นะ ไม่ใช่ว่าด้ายแดงติดอยู่ในปากของนางหรอกนะ ถ้าเจ้าไม่มีกรรไกรก็ส่งด้ายแดงมาให้ข้าก็ได้ เมื่อข้าตัดเสร็จแล้ว ข้าจะคืนให้เจ้า ก็แค่เส้นด้ายแดง ทำเป็นเหนียวไปได้ นี่เป็นบุพเพสันนิวาสของข้า ข้าจะทำเช่นนี้ได้ยังไงหืม บุพเพสันนิวาสบ้าบออะไรกัน นี่ก็แค่เส้นด้ายเท่านั้นแหละ เจ้าจะทำอะไรน่ะ ท่านลุยอ๋อง เจ้าบอกว่าด้ายแดงเปรียบเสมือนบุพเพสันนิวาสของเจ้าตอนนี้ข้าอยู่ตรงปลายเส้นด้าย เช่นนั้นก็หมายความว่าข้าเป็นบุพเพสันนิวาสของเจ้างั้นหรือ ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล เช่นนั้น เจ้ากับข้าไปหาเจ้าอาวาสฮุ่ยกวางเพื่อขอคำแนะนำดีหรือไม่ หลอกให้เขาปล่อยมือก่อน ค่อยว่ากัน จะให้ฉันไปหาเจ้าอาวาสฮุ่ยกวางเหรอ ฝันไปเถอะ ไปเถอะ เจ้าเกิดปีจอหรือไง หากเจ้าไม่ยอมรับ ข้าจะพาเจ้าไปเอง ปล่อยข้านะ เจ้ามันคนหลอกลวง เจ้าคนเล่ห์ เจ้ากล้าเอาด้ายแดงมาล่อข้างั้นหรือ ข้าขอสาบานแช่งให้เจ้าไม่มีภรรยาไปตลอดชีวิต ช่วยด้วย ลุยอ๋องรังแกคน เสนาบดีซู เนื้อคู่ของคุณหนูรองมาแล้วล่ะ ช่วยด้วย กระหม่อมคารวะท่านลุยอ๋อง ลุยอ๋องเป็นเนื้อคู่ของเซียวเอ๋องั้นหรือ ฉะนั้นก็หมายความว่าเรื่องงานแต่งของเซียวเอ๋อไม่มีปัญหา เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นเพราะเย่เอ๋อกับสู่อ๋องดวงไม่สมพงษ์กันงั้นหรือ ท่านพ่อมาพอดีเลยเจ้าค่ะ ลุยอ๋องกลั่นแกล้งลูก เสนาบดีซู ท่านพ่อ ท่านเห็นด้ายแดงในมือของเขาหรือไม่เจ้าคะ เขากับเจ้าอาวาสท่านนี้สมคบคิดกันนำเส้นด้ายมาให้ลูก ท่านอย่าให้เขาหลอกนะเจ้าคะ พูดจาเหลวไหล ลูกไม่ได้พูดจาเหลวไหล ลูก นี่มันอะไรกันเนี่ย เหลวไหล ยังไม่รีบขอโทษท่านเจ้าอาวาสฮุ่ยกวางและท่านลุยอ๋องอีก เจ้าอาวาสฮุ่ยกวาง ท่านลุยอ๋อง ลูกสาวของกระหม่อมยังเด็กไม่รู้ความ ขออภัยท่านทั้งสองที่ล่วงเกิน เสนาบดีซู ไม่ต้องเกรงใจ คุณหนูรองร่าเริงน่ารัก ข้าชอบนางมาก เสนาบดีซูคิดมากไปแล้ว หากมีวาสนาแม้ห่างไกลพันลี้ก็ยังได้พบหน้าคุณหนูรอง ด้ายแดงเส้นนี้เจ้าเป็นคนหยิบมาม้วนเอง และท่านลุยอ๋องก็เป็นคนเลือกเองเช่นกัน นี่คือบุพเพสันนิวาส คิดว่าคุณหนูรองต้องทำความเข้าใจ บุพเพสันนิวาสงั้นหรือ เสนาบดีซู นี่ก็สายแล้ว คิดว่าเนื้อคู่ของคุณหนูใหญ่ก็ถูกกำหนดแล้วล่ะ เจ้าอาวาสท่านนี้พูดจาคมคาย ก็ฟังดูมีเหตุผลได้เช่นนี้ ฉันเป็นคนหยิบขึ้นมาเองจริงๆ เย่เอ๋อเป็นยังไงบ้าง เซียมซีดีเลิศเลยเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะ ท่านพี่ดีใจเช่นนี้ คิดว่าเรื่องเนื้อคู่ของเซียวเอ๋อก็คงไม่มีปัญหาสินะเจ้าคะ หากมีวาสนาแม้ห่างไกลพันลี้ก็ยังพบหน้า ก็นับว่าดีเลิศเลย ฮูหยินมีวิสัยทัศน์จริงๆ ดีจริงๆเจ้าค่ะ หากมีวาสนาแม้ห่างไกลพันลี้ก็ยังได้พบหน้างั้นหรือ ฮึก็แค่ชะตากรรมของนางบำเรอคนหนึ่ง ท่านพ่อ รอลูกด้วย สารเลว นางสารเลว คุณหนูอย่าโมโหเลยเจ้าค่ะ จะทำลายสุขภาพนะเจ้าคะ อย่าไปทำให้นางตัวดีนั่นสมหวัง คุณหนูเจ้าคะ ข้าน้อยคิดว่าใบเซียมซีที่วัดดิ่งอิ่มทำนายไม่ตรงหรอกเจ้าค่ะ ท่านดูใบเสี่ยงทายของนางตัวดีนี่สิคะ หากมีวาสนาแม้ห่างไกลพันลี้ก็ยังได้พบหน้าอะไรนั่น ชะตากรรมของนางบำเรอจะเรียกว่าบุพเพสันนิวาสได้หรือเจ้าคะ เจ้าไปสืบดูว่านางตัวดีนั้นกำลังทำอะไรอยู่ ข้าน้อยจะไปเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ ฮึครั้งหน้าข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ เนื้อคู่บ้าบอสิ ใครใช้ให้เธอหยิบของซี้ซั้ว ใครใช้ให้มือซนล่ะ คุณหนูเป็นอะไรไปเจ้าคะ อย่าทำให้ข้าน้อยตกใจสิ ทำไมชีวิตข้าถึงขมขื่นเช่นนี้ ผู้เฒ่าเจียงตกปลาเชี่ยวชาญในการหาปลาโง่ๆ ข้าก็คือปลาโง่ตัวนั้น อ้า เด็กๆ จับคนร้ายเร็ว มีนักฆ่าลอบสังหารข้า คุณหนูรองนี่บ้าจริงๆ ข้ารีบไปดีกว่า มาแล้วคิดจะหนีหรือ ยายสาวใช้คนนี้มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นสินะ คุณหนูรองเกิดอะไรขึ้นขอรับ มีคนร้าย พวกเจ้ารีบจับนางเร็ว คนร้ายคนนี้ถูกทุบตีจนน่าสงสารจริงๆ ตู้เจียน ท่านพ่อ ท่านต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกนะเจ้าคะ เซียวเอ๋อ เจ้าดูสิว่าเจ้าทำอะไรลงไป ท่านพ่อดุลูกยังไม่ทันไต่สวนก็ดุลูกแล้ว อย่าร้องอย่าร้อง ค่อยๆพูด เดิมทีลูกคุยกับหงซิ่วที่เรือนของลูกจู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเงยหน้ามามองดูก็เหมือนว่ามีคนแอบดูอยู่ข้างนอก ตอนนั้นคุณหนูตะโกนเสียงดังบอกว่าให้จับคนร้าย และเห็นใครบางคนกำลังวิ่งหนี ข้าน้อยคิดว่าเป็นพวกนักเลงจริงๆเจ้าค่ะ ลูกตกอยู่ในอันตรายหลายครั้งแล้ว จะไม่กลัวได้อย่างไรเจ้าคะ ยังคิดว่าการตายของท่านแม่ในตอนนั้นเป็นฝีมือของคนในบ้าน ลูกกังวลใจว่าในจวนมีคนคิดร้าย จึงไล่ตามไปอย่างกล้าหาญไม่นึกเลยว่าจะทำให้ท่านแม่และท่านพี่ออกมาแล้วกล่าวหาลูกโดยที่ไม่ได้ไต่สวนก่อน เจ้าไม่มีธุระแล้วไปที่เรือนของคุณหนูรองทำไม ข้าน้อย ที่น้องพูดหมายความว่าอะไร พี่ก็แค่ให้ตู้เจียนแวะไปดูเจ้า แต่ทำไมกลายเป็นตู้เจียนมีเจตนาไม่ดีไปได้ พี่ให้นางมาดูข้างั้นหรือ ทำไมต้องมาแอบดูลับๆล่อๆด้วยล่ะ แล้วยังหัวเราะเยาะข้าอีก ดูเหมือนจะมาซ้ำเติมข้าด้วยมากกว่า ในเมื่อพี่บอกว่าให้นางมาดูข้า เป็นไปไม่ได้ที่จะสั่งอะไรไว้ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สั่งอะไรไว้ เจ้าพูดสิว่า พี่ให้เจ้ามาพูดอะไร ข้าน้อย ทำไมไม่พูดล่ะ แอบมาที่เรือนข้าทำไม พ่อหัวเราะเยาะและข้าจับได้ก็วิ่งหนี ถ้าวันนี้เจ้าไม่พูดออกมา ข้าจะให้ท่านพ่อลงโทษเจ้า เหลวไหล พูดจาเหลวไหล เซียวเอ๋อ เจ้าดูตัวเองสิ เจ้ายังเหลือความเป็นกุลสตรีอยู่หรือ ท่านพ่อลูกแค่ให้ตู้เจียนนำความไปบอก ไปแสดงความยินดีเรื่องการแต่งงานของนางกับลุยอ๋อง ใครจะรู้เล่าเจ้าคะว่านางจะมีปฏิกิริยาที่รุนแรงเช่นนี้ เซียวเอ๋อ เรื่องนี้คิดว่าเป็นการเข้าใจผิดแล้วกัน แต่เจ้าก็ไม่ควรไร้เหตุผลแบบนี้ จะทำให้คนอื่นดูถูกเจ้าได้ ไม่ใช่ว่าพี่จงใจเข้าข้างตู้เจียงหรอกนะ ท่านพ่อให้ความเป็นธรรมกับลูกด้วย เซียวเอ๋อ เจ้าพูดเหลวไหลอะไร เด็กคนนี้นับวันยิ่งกล้าได้กล้าเสีย ไม่รู้ว่าเหมือนใครกันแน่ แสดงได้ดีจริงๆ วันๆก็มีแต่เรื่องของเธอ คนทั้งโลกต้องให้รางวัลนักแสดงดีเด่นแล้วแหละ ท่านพ่อ ลูกไม่ได้พูดจาเหลวไหลนะเจ้าคะ ท่านพี่ก็อวยพรลูกตั้งแต่ก่อนขึ้นรถมาแล้ว นางบอกว่าลูกเป็นนางบำเรอของรุ่ยอ๋อง ไม่รู้ว่าจะมีคนอิจฉามากน้อยแค่ไหน ในเมื่ออวยพรไปแล้วทำไมต้องสั่งตู้เจียนมาอีก นางเข้าข้างตู้เจียนชัดๆ อิจฉาหรือ คำพูดลูกสาวคนโตของข้าคือคำอวยพรหรือคำประชดประชันกันแน่ ท่านพ่อลูกไม่ได้ พอแล้วไม่ต้องพูดอีก เรื่องนี้ก็ผิดกันทุกคน ท่านพ่อท่านแม่ ลูกขอตัวก่อนเจ้าค่ะ รีบไปพักผ่อนเถอะ เฮ้อ ฮูหยินข้ารู้ว่าเจ้าดีกับเซียวเอ๋อ แต่กับเย่เอ๋อเจ้าต้องดูแลสั่งสอนนางให้มากกว่านี้ ท่านพี่ ท่านก็รู้ว่าเย่เอ๋อไม่พูดจาเหลวไหลเช่นนี้แน่ ความหมายของเจ้าคือเซียวเอ๋อกำลังพูดโกหกงั้นหรือ ท่านพี่ ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น เซียวเอ๋อมีนิสัยยังไงเราต่างก็รู้ดี ซื่อสัตย์ใจดี จริงใจ ใสซื่อ และเชื่อคนง่าย หากเย่เอ๋อไม่เคยพูดออกมา นางจะปั้นน้ำเป็นตัวงั้นหรือ หากนางคิดจะปั้นน้ำเป็นตัว ก็โง่แล้วล่ะ